สวัสดีครับ สวัสดีสมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทาง ช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่เก้านะครับ เดือนกรกฎานะครับ ก็เสียงดังนิดนึงนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power นะครับของโรเยนนะครับอของโรเยนนะครับ แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ วันนี้เข้ามานะครับ สภาพนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็เดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ทั้งสองทั้งหนึ่งแท่นนะครับ มีแค่หนึ่งแท่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถขับสิบแปดได้ข้างละสองนะครับ พออิ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นข้างละหนึ่งก็อิ่มนิดนึงนะครับ ถ้าขับเสียงกลางก็ขับเสียงกลาง เสียงชัดเจนนะครับ แล้วก็ขับเสียงแหลมหรือฮอนก็ได้นะครับ เสียงชัดเจนมากนะครับ พวก L นะครับ ครับสไตล์เป็นสไตล์นุ่มๆนะครับ ถ้า อ่าเป็นขับพวก L ก็ชัดเจนนะครับ เสียงพวกนี้นะครับ เสียงดีนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ด้านหลังก็ยัง นะครับด้านหลังก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือแจ็คโฟนเข้าก็ได้นะครับอ่า นะครับแจ็คโฟนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มบิดนะครับ ปุ่มแดงนะครับนะครับ ใช้งานปกตินะครับพัดลมก็นะครับ อ่าราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับเนี่ยครับ พวกหูพวกอะไรนะครับ ก็ยังใสๆอยู่นะครับอ่ารอยสนิมยังไม่เยอะนะครับ พวกนี้ยังใสๆนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง แล้วก็ข้างนึงนะครับขับเบสแล้วก็ข้างนึงขับกลางแหลมนะครับ ฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ ลอง ฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมออนเครื่องก่อนนะครับ อ่านะครับ ไฟนะครับ ติดปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับคร่าวๆกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ Channel A นะครับกลางแหลมนะครับ Channel B นะครับขับเบสนะครับ อ่าจะได้ฟังอ่าเสียงทีเดียวเลยนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับขับกลางแหลมก็ชัดเจนนะครับ นะครับกลางแหลมชัดเจนนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับนะครับเสียงกลางนะครับวันนี้เสียงเบสนะครับ ใช้งานปกตินะครับ อ่าถ้าขับกลางนะครับ ชัดเจนแน่นอนนะครับ ขับกลางชัดเจนนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ขับเบสก็สไตล์นุ่มๆนะครับ อ๋อนะครับเสียงดีนะครับเป็น อ่า L นะครับของโรเยนนะครับ L สองพันสี่นะครับสภาพยังสวยๆนะครับใช้งานปกตินะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับของเดิมๆแล้วก็ไม่เคยซ่อมนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือมีตัวไหนนะครับที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับมาดูข้างหลังก่อนนะครับเพราะข้างหลังเมื่อกี้ก็ เอ่อน่าจะ ย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังแป๊บนึงนะครับ มาดูด้านหลังนะครับก็จะเป็นนะครับสายนะครับ สายตัวนี้นะครับก็เดิมๆนะครับหัวตัวนี้ก็เดิมๆจากบริษัทเลยนะครับหัวตัวนี้นะครับนะครับ สัญญาณเข้านะครับจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือแจ็คโฟนก็ได้นะครับสัญญาณออกจะเป็นขั้วนะครับหรือ speakon นะครับก็ได้แต่แล้วแต่ลูกค้าจะใช้งานนะครับก็ประมาณนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน ห้าร้อย บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผ่านมาก็แวะเข้ามาชมสินค้าก่อนนะครับอ่าเผื่อพี่ๆท่านสนใจนะครับหรือนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ อ่าสะดวกมานะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้ก็ส่งให้ได้นะครับทั่วไทยนะครับสำหรับพี่ๆที่อ่ กดติดตามนะครับ ก็จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ ราคาตามเนื้อผ้านะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ แอล หนึ่งพันแปดร้อย ของโรเยนนะครับมือหนึ่งก็ลองเช็คราคาดูนะครับ แต่ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ